Loyal แปลว่าอะไรฮะ Loyal แปลว่า ซื่อสัตย์นะครับ มันเป็นศัพท์ที่เรียกว่า adjective เป็นคำขยายคำนามนั่นเอง loyal ซื่อสัตย์ loyal ซื่อสัตย์ใน choice เนี่ยมี loyal รูปต่างๆกันหมดเลยนะ เฉลยเร็วๆก่อนนะครับ ตอบเป็นข้อ B boy เด็กผู้ชาย เอาทำไมอะ KruBird ต้องทราบแบบนี้ก่อนนะว่าคำว่า customer loyalty มันเป็นคำผสม ถ้าเรียกเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า compound nouns นะฮะคำผสมหมายถึงการเอาคำตั้งแต่สองคำขึ้นไป ผสมกันให้กลายเป็นคำนามอ่ะ เช่นคำว่า water usage water แปลว่าอะไร แปลว่าน้ำ usage แปลว่าการใช้ มารวมกันแปลว่าการใช้น้ำ โดยในที่เนี้ย water เป็นคำนามก็จริงนะนักเรียน แต่ในที่เนี้ยมันจะทำหน้าที่เป็น adjective ชั่วคราว ขยายคำว่า usage อีกทีหนึ่งฮะ มันจะกลายเป็นการใช้น้ำ หรือ contract detail contract แปลว่าสัญญา เป็นคำนาม detail แปลว่ารายละเอียดก็เป็นคำนาม ในที่เนี้ย contract ทำหน้าที่เป็นละ เป็น adjective ขยายคำไหนขยาย detail แปลว่ารายละเอียดของสัญญา ส่วน customer loyalty loyalty แปลว่าความซื่อสัตย์ customer แปลว่าลูกค้าใช่ไหมแปลรวมกันก็แปลว่าความซื่อสัตย์ ความจงรักภักดีของลูกค้า เดี๋ยวค่อยขยายความแล้วกันเนาะ เป็นคำผสม KruBird แล้วจะรู้ได้ยังไงอะว่ามันผสมกันนะ KruBird ไม่ทราบเหมือนกันฮะ นักเรียนต้องโทรถามฝรั่ง คือต้องดูว่าฝรั่งเขาใช้ไหม ถ้าฝรั่งใช้คือถูก ฝรั่งไม่ใช้ก็ผิดเลย ตอนสอบต้องโทรถามฝรั่งนะ แต่โทรได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นแนะนำให้นักเรียนจำคำที่ออกสอบไป อย่างเนี้ย water usage การใช้น้ำออกสอบแล้ว contract detail รายละเอียดสัญญาออกสอบแล้ว มีคำอื่นอีกครูเบิร์ตจะใส่ไว้ในคอร์สเดี๋ยวอัปเดตหมดเลยนะ ถ้าเจออะไม่ต้องจำทั้งโลก ส่วน customer loyalty อันนี้เก็งเผื่อไว้ล่วงหน้าแล้วกันนะฮะ ข้อนี้ตอบเป็น customer loyalty ตอบเป็นข้อ B boy ฮะ เดี๋ยวแปลให้ฟังก่อนแล้วค่อยมาดูนะว่าข้ออื่นผิดยังไง โจทย์บอกกับเราแบบนี้นะครับว่า The marketing department developed a comprehensive strategy to enhance brand recognition and customer loyalty ดูศัพท์นิดนึงคำว่า comprehensive แปลว่าที่ครอบคลุมฮะ comprehensive ที่ครอบคลุม comprehensive ที่ครอบคลุม strategy คือกลอะไร มายากลค่ะ ไม่ใช่ แปลว่า กลยุทธ์ strategy กลยุทธ์ enhance แปลว่าพัฒนา enhance พัฒนา enhance พัฒนา Brand recognition แปลว่าการรับรู้ในแบรนด์ฮะว่าแบรนด์เนี่ยมีตัวตนอยู่ แบรนด์เนี่ยดียังไง สื่อประมาณนั้น เขาบอกกับเราว่าแผนกการตลาดเนี่ยได้พัฒนากลยุทธ์ที่ครอบคลุม เพื่อที่จะพัฒนาการรับรู้ในแบรนด์ของลูกค้านะ แล้วก็พัฒนาลีก พัฒนาความซื่อสัตย์จงรักภักดีของลูกค้าที่มีต่อแบรนด์ Brand loyalty มันจะหมายความว่าลูกค้าเนี่ยชอบแบรนด์นี้ใช่ไหม ก็ซื้อแต่แบรนด์นี้ตลอด สมมติครูเบิร์ตชอบ iPhone ก็ถอย iPhone ทุกรุ่นเลย หรือผู้จัดการบุ๊กชอบ Samsung ก็ซื้อแต่ Samsung ตลอดแบบนี้เป็นความซื่อสัตย์ในแบรนด์นะครับ ตอบเป็นข้อ B boy แล้วข้อ A ผิดยังไงครูเบิร์ต loyal เนี่ยจริงๆมันเป็น ad อะไรนะ เป็น adjective ปกตินะ adjective จะไม่อยู่หลังคำนามติดกันแบบนี้ แต่บางคนก็บอกว่ามันรูปย่อเปล่าบางทีก็ย่อได้ภาษาอังกฤษอะถึงแม้เป็นรูปย่อก็ผิดที่ความหมาย เพราะมันจะแปลว่าที่ซื่อสัตย์ก็จะแปลว่า พัฒนาการรับรู้ในแบรนด์และลูกค้าที่ซื่อสัตย์ฟังดูแปลกๆนะ ไม่เอา C cat ฮะ is loyal อันนี้แต่งเป็นประโยคเลยจ้า loyal เป็น adjective adjective อยู่หลัง verb to be ได้ถูกไหมเอาแล้วทำไมผิด ผิดเพราะมันแปลกเหมือนกัน มันจะแปลว่า พัฒนาการรับรู้ในแบรนด์ และอีกประโยคหนึ่งบอกว่า ลูกค้า หนึ่ง คนซื่อสัตย์แล้วพูดทำไมเนี่ยลูกค้า หนึ่ง คนซื่อสัตย์และลูกค้า หนึ่ง คนมันต้องใส่ a นะ เป็น a customer แต่ส่วนที่เป็น customer loyalty ไม่ต้องใส่ a เพราะว่า customer loyalty หลอมรวมเป็นคำหนึ่งคำแล้ว นักเรียนมองแบบนี้ customer loyalty หลอมรวมเป็นหนึ่งคำแล้ว แล้วก็เราจะยึดคำหลังถือว่าเป็นหลัก customer เนี่ยถือว่าเป็น adjective ชั่วคราวขยาย loyalty นะครับ จะยึดคำนามด้านหลังเป็นหลัก loyalty ถือว่าเป็นนามนับไม่ได้ ไม่ใส่ a หรือ an อยู่แล้ว ดังนั้นก็เลยถูก แต่ถ้าเกิดเรามองว่าเป็น customer ลูกค้าหนึ่งคนที่ซื่อสัตย์ ถ้าลูกค้าหนึ่งคนเนี่ยมันต้องเป็น a customer พอเข้าใจไหมยังไงก็ผิดความหมายก็ไม่ได้ D dog ฮะ being loyal อันนี้เขียนในรูป present participle ขอไม่ลง grammar ลึกนะ ไปทวนในบท สิบสาม ได้ เอาหยาบๆ มันก็จะเป็นส่วนขยายที่แปลว่าที่ซื่อสัตย์คล้ายๆข้อ A อ่ะ มันก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน พัฒนาการรับรู้ในแบรนด์และที่ซื่อสัตย์ผิดหมดที่ความหมายเป็นหลักนะ ตอบเป็นข้อ B boy ได้เลย ฝากคำคมทิ้งท้ายครับ คำคมวันนี้เนี่ยเขาบอกว่า Patience is your ability to stay calm. Calm แปลว่าสงบนะ calm สงบ When your toast burns toast toast แปลว่าอะไร กินได้ ของกินได้ ขนมปัง Your coffee spills spills เป็น verb แปลว่า กาแฟมันทำไม กระเด็นมันหกอ่ะ And you step on a Lego or before eight a m เขาบอกว่าความอดทนเนี่ยคือความสามารถในการที่จะสงบได้อยู่นะ ตอนที่คุณเนี่ยทำขนมปังไหม้ แล้วไม่ใช่ขนมแค่ขนมปังไม่ใช่แค่ไหม้นะ กาแฟยังหกด้วย แล้วก็ตอนเดินเดินอยู่อ่ะ เผลอไปเหยียบตัวต่อเลโก้ที่ลูกเนี่ยเล่นทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ย โอ้เหยียบแทงเท้าเจ็บเลย แล้วทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นก่อนแปดโมง เกิดขึ้นก่อนไปทำงานนะพูดง่ายๆนะฮะ พูดง่ายๆดวงซวยตั้งแต่เช้า แต่เราก็ยังสงบอยู่ได้ อันนี้เรียกว่าความอดทน คือเขากำลังจะสื่อแบบนี้ครับว่า การอดทนเนี่ยมันไม่ใช่เราอดทนแค่เรื่องใหญ่ๆนะ เรื่องเล็กๆก็ควรจะฝึกความอดทนด้วย เพราะสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ย ถ้าเราอดทนไม่ได้ เราจะฟิวส์ขาดง่าย อาจจะทำให้วันนั้นเนี่ยแย่ไปเลยก็ได้ ฝึก TOEIC ก็เหมือนกัน ทำโจทย์ผิด สองสามข้อ อย่าเพิ่งหงุดหงิด บอกตัวเองไปเลย ผิดบรรลัยไปได้เลย ฉันจะทนมันให้ได้ ใครยิ่งผิดเยอะ ยิ่งทนได้ รู้ว่าผิดยังไงนะ พัฒนาไปไกลแน่นอน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ